สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถบ้านเคลื่อนที่ Family
on tour ครับ
เย้นะคะ วันนี้นะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็จะมาทำคลิปวิดีโอแบบสั้นๆนะคะ แปด นาทีนะคะ ให้กับทุกคนนะคะ แบบจะได้อัปเดตกันเนาะว่าเอ่อช่วงนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยไปไหนนะคะ ไปทำอะไรอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะคุณแม่ก็อยู่ตรงรถบ้านเคลื่อนที่นะคะ ซึ่งนะคะเมื่อแบบ ชั่วโมงที่แล้วนะคะ คุณพ่อก็ได้เตรียมน้ำนะคะ ขึ้นไปไว้บนรถ เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่ง เพื่อเตรียมความพร้อมในการจะออกเดินทางพรุ่งนี้ใช่ไหม
ครับ
อ่านะคะพรุ่งนี้เราจะออกเดินทางพเนจรนะคะท่านผู้ชมซึ่ง แล้วก็ที่สำคัญนะคะนี่เลย ดูบนหลังคาค่ะ นะคะ เขาอยากเดินทางพเนจรแบบเต็มที่แล้วค่ะท่านผู้ชม พอเห็นชัดไหม
ครับ
นี่นะคะ น้องขันห้าค่ะนะคะ อยากเดินทางพเนจรแล้วนะคะ
ก็ว่าหายไปไหน
อ่ะคุณแม่นะคะ เดินตามหานะคะ ทั้งวันเลยค่ะ นึกว่าหายไปไหน ปรากฏว่านี่ค่ะมานอนรออยู่บนรถนะคะ รถบ้านของเรานะคะขันห้า เนี่ย ทักทายทักทาย เอฟ ซี ก่อนทักทายทุกคนก่อนเร็ว นี่หันมามองด้วยทักทายทุกคนก่อนนี่ขันห้า ขันห้า ขันห้า นี่นะคะขันห้าก็เป็นออกแนวอารมณ์แบบศิลปินนะคะ
ขันห้า
แบบชอบความสันโดษนะคะ ชอบอะไรที่มันแบบ
จริงๆ
เขาเรียกว่าอะไรนะอิสระเสรีอะไรประมาณนี้เนาะนี่ขึ้นไปคือไม่ใช่ว่าขึ้นตรงนี้นะคะ
ใช่
แต่น้องขันห้านะคะ ปีนไปบนหลังคาด้วยการปีนจากตรงนี้ค่ะ
ขึ้นต้นไม้อะ
ปีนจากแบบต้นต้นมะขามต้นนี้นะคะ
ใช่ครับ ขึ้นมะขามไปเลยปื๊ดแล้วก็ไปนอนอยู่บนนู่น
อ่ะแล้วก็ขึ้นไปนอนบนรถบ้านอะไรเงี้ยนะคะ
อ่าดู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 
นี่
น่าสะโอดสะองดูดูลีลาดูลีลา
อันนี้
อ่า
อยากออกเดินทางแล้วใช่ไหม ใช่ไหมขันห้า
เหงาใช่ไหม
อยากไปแล้วใช่ไหมลูกโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยออกเดินทางนะลูกนะก็คุณพ่อนะคะก็ตรวจเช็ค รถเรียบร้อยแล้วแล้วก็เติมน้ำเนาะ
ครับ
เช็คระบบไฟใดๆนะคะเสร็จเรียบร้อยก็เตรียมความพร้อมในการเดินทางพเนจรพรุ่งนี้นะคะ โอเคน้องขันห้าก็พร้อมไหมพ่อคิดว่า
จะจะเหลือเลยนะ
<laughs> นะคะ
หายไปทั้งวันว่าอยู่ไหน
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาดูกันนะคะว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะจะพเนจรนะคะไปสถานที่ตรงไหนกันบ้างนะคะโอเคนะคะนี่ก็คือในเรื่องราวของการอัปเดตนะคะแต่คุณแม่นะคะก็มีเรื่องนะคะที่จะอัปเดตนะคะท่านผู้ชมทางบ้านอีกหนึ่งเรื่อง นั่นก็คือนะคะเราก็มีสมาชิกนะคะเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะคะนอกจากน้องขันห้าแล้วแล้วก็มีน้องพ้นทุกข์นะคะมีทุกขังนะคะก็ยังมีสมาชิกนะคะที่ได้เพิ่มมาอีก หนึ่งตัวค่ะนะคะเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูนะคะว่าสมาชิกนะคะหนึ่งตัวที่เราได้เพิ่มมาเนี่ยคืออะไรนะคะไปดูกันนะคะ แล้วก็สมาชิกหนึ่งตัวนะคะ ที่คุณแม่นะคะ จะพูดเอ่อที่จะพูดถึงนั้นก็คือนี่เลย
ทันทะละลันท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 ั
ตัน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 
น
นั่นก็คือ น้องอัตตานั่นเอง
อัตตา อันนี้โตมาเท่าตัวแล้วนี่เนี่ย
อ่านะคะ ก็คือเดี๋ยวจะเล่าที่มาที่ไปของอัตตาให้กับท่านผู้ชมได้ฟังกันนะคะ ก็คือน้องอัตตานะคะ เป็นน้องเป็นไก่นะคะ ที่คุณแม่นะคะกับคุณพ่อนะคะ เอ่อไปเจออยู่ข้างทางนะคะ ซึ่งตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่ขับรถพ่วงไปนะคะกำลังจะไปตลาดนะคะ ก็ประมาณหนึ่งทุ่มอ่ากำลังมืดๆแล้วเนาะก็ประมาณหนึ่งทุ่มนะคะ
ครับ
จะไปตลาดหนองดอกอะไรเงี้ย พอขับรถนะคะ เขาเชื่องมากเลยนะคะท่านผู้ชมอ่าแบบเขาคือมันคุ้นเคยกับคนเนาะก็จะเพราะเราเลี้ยงเขาเหมือนลูกอะไรเงี้ยแล้วก็คือแบบขับรถพ่วงไปปุ๊บก็เห็นอัตตาเนี่ยนะคะ ก็คือกำลังวิ่งข้ามถนนนะคะ ซึ่งเราก็มองนะคะ แบบมองหาเจ้าของนะคะ ก็ไม่มีเนาะเพราะแถวนั้น
ไม่มีบ้านคน
แถวนั้นไม่มีบ้านคนนะคะ ที่มีเราก็
<coughs>
มันแบบอยู่ไกลๆใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็เราก็คิดว่า เอ๊ะทำไมไก่ตัวนี้ถึงมาวิ่งข้ามถนนไปไปมาๆแบบเนี้ยเหมือนตื่นกลัวใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า แล้วก็ที่สำคัญนะคะรถก็วิ่งแบบ เยอะมากแล้วก็วิ่งเร็วด้วยอะไรเงี้ยคุณแม่ก็คิดว่ากลัวว่าเขาจะโดน ทับใช่ไหมเออกลัวเขาจะโดนรถเหยียบตายอะไรเงี้ยก็เลยเข้าไปจับเขานะคะ
รถเหยียบ
ปรากฏว่าท่านผู้ชม จับเขานะคะเขาไม่หนีนะคะเขาก็คือให้เราจับโดยดีเนาะ
ใช่ครับเชื่องมากเลย
แล้ว ใช่พอเรากะจับเสร็จนะคะเราก็เอาขึ้นรถพ่วงนะคะ แล้วก็เอ่อ เอากลับมาเลี้ยงนะคะ แล้วก็ตอนเช้าเราก็คิดว่าเฮ้ยเราเราจะไปหาเจ้าของดีกว่าเพราะความสบายใจของเราเนาะแล้วก็ไปตามหาเจ้าของนะคะ คิดว่าอยู่แถวนั้นหรือเปล่า ปรากฏว่าไม่มีค่ะ ส่วนมากบ้านที่เขา บ้านที่อยู่แถวนั้นนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นบ้านแบบหรูๆทุกคน
เขาไม่เลี้ยงไก่
อ่า เป็นบ้านแบบคนรวยอ่ะค่ะ แบบหรูๆอะไรเงี้ย คือลักษณะดูแล้วนะคะ ก็คือแบบคิดว่าไม่น่าจะเลี้ยงไก่อะไรเงี้ย คุณแม่ก็แบบ เออ ก็เลยตัดสินใจ ตอนแรกก็จะว่าเอาไปให้คนอื่นเนาะ เพราะว่าเราไม่เคยเลี้ยงไก่มาก่อนในชีวิตนะคะ
ใช่ครับ
ตอนแรกก็คิดว่าจะเอาไปให้คนอื่น
<laughs>
ไปๆมาๆก็คิดว่าถ้าเอาไปให้คนอื่น มันต้องเป็นอาหารแน่นอนเนาะเขาต้องเอาไปกินอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
ก็เลยคิดกับคุยกับพ่อว่าพ่อทำยังไงดี เราแบบ อะไรนะ เรา เราเลี้ยงเลยไหมอะไรเงี้ย เออ แล้วเลี้ยงแล้วเราจะทำยังไงอ่ะ ที่บ้านเราก็มีแมวมีหมาใช่ไหม
ครับ
แมวก็หลายตัวหมาก็แบบ อะไรเงี้ย มันจะทำร้ายกันไหม มันจะกัดไหม ท่านผู้ชม ปรากฏว่า นะคะ หลังจากที่คุยกันว่าเออตัดสินใจที่จะเลี้ยง ปรากฏว่าน้องขันห้าก็ไม่กัดไก่ค่ะ น้องพ้นทุกข์ก็ไม่กัดไก่ ทุกขังก็ไม่กัดค่ะ และอัตตานะคะ แบบ พอถึงเวลาคุณพ่อเขาก็จะปล่อยแบบเนี้ยท่านผู้ชมมาดู นี่ ถึงเวลานะคะ คุณ คุณพ่อเขาจะปล่อยนะคะ เอาแบบเอามากินหนอนใช่ไหมกินแมลงตามธรรมชาติของเขา
ใช่ปล่อยเขากินตามธรรมชาติเขา
อ่ะแล้วเสร็จพอถึงเวลาก็เข้าไปในกรงเนาะ
ครับ
คุณพ่อก็จะทำแบบเอาไม้เสียบแบบให้เขาแบบขึ้นไปนั่งใช่ไหม
ให้เขาไปนอนนอนบนคอน
อ่า คือเราเลี้ยงเขาเหมือนลูกเดี๋ยวคุณแม่จะจับให้ท่านผู้ชมดู
เบาๆเบาๆเขาไม่เคยแม่
มามา อ่ะนี่มาอ่ะต้องให้พ่อเป็นคนจับอ่ะ
อ่าต้องพ่อเนี่ย
นะคะ เดี๋ยวจะให้คุณพ่อนะคะเป็นคนจับนะคะมา
ครับ มานี่มาลูกมา
นี่นะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าอัตตานะคะจะ
อันนี้ก่อน
ให้คุณพ่อจับหรือเปล่านะคะ
นะ
นี่นะคะเขาก็เพราะว่าน้องอัตตาเนี่ย คุณพ่อจะเป็นคนดูแลเขานะคะ นี่นะคะ ซึ่งเราก็เลยมาคิดว่าวันหนึ่งเราจะเอาอัตตาไปด้วยไหมเนาะแต่เราก็ต้องมาคิดกันว่าเออถ้าเราเอาอัตตาไปเนี่ย การดูแลมันจะเป็นยังไง
มันต้องดูแลเพิ่มขึ้นนะ
อ่าใช่ก็ต้องต้องดูกันว่า จะเอาอัตตาไปเดินทางท่องเที่ยวไปกับเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็มันจะปลอดภัยไหมอย่างเงี้ยนะคะ ต้องคิดวิเคราะห์อีกทีหนึ่งนี่นะคะ
อ่ะมาเร็วเร็ว
นี่เห็นไหมคะวิ่งตามคุณพ่อด้วยเห็นไหมคะ
เร็ว
นี่นะคะ
มาเลยมาเลย
คุณพ่อนะคะจะเป็นคนแบบปล่อยเขาออกมาแบบหาอาหารกินอะไรเงี้ยนะคะ คือเราเลี้ยงสัตว์นะคะ ก็คือเรียนรู้จากที่เป็นธรรมชาติของตัวเขาด้วยอะไรเงี้ยนะคะ เราจะไม่กักขังเขาแบบเหมือนเลี้ยงแมวเลี้ยงใดๆนะคะ ก็เลี้ยงเหมือนที่ที่เราแบบเขาเรียกอะไรนะเลี้ยงเลี้ยงแบบธรรมชาติของเขาอะแต่เราก็ต้องมาควบคุมในเรื่องของความปลอดภัยอะไรใดๆอะไรเงี้ยค่ะ อืมนี่นะคะ ตัวนี้นะคะสมาชิกใหม่นะคะ อัตตานั่นเอง ก็นี่แหละนะคะ คลิปนี้ก็เป็นการแนะนำนะคะ น้องอัตตานะคะ
เนี่ย
สมาชิกของบ้านของเราเนาะ
ครับ
สมาชิกใหม่ของอ่าช่องรถบ้านเคลื่อนที่ Family on Tour อ่าซึ่งเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวคุณแม่ก็จะแนะนำน้องหมาชื่อ
ใช่ครับ
ซึ่งเป็นน้องพ้นทุกข์ด้วย แล้วก็จะแนะนำอ่าน้องทุกขังด้วยเนาะจะเอามาแบบเรียงเรียงกันแบบนี้เลยค่ะ
ครับ <laughs>
มีขันธ์ห้ามีมีมีอัตตา มีพ้นทุกข์แล้วก็มีทุกขังอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
แล้วก็จะให้ เอฟ ซี ได้ดูว่าเออนะคะว่าสัตว์เลี้ยงของเรานะคะ ซึ่งเป็นแบบสัตว์เลี้ยงเขาเรียกว่า เพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายเนาะ
แต่ละตัวนี่เก็บมาแต่ละสารทิศ
อะไร เออนะคะว่าเพื่อนที่เปรียบเสมือนเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายนั่นแหละเนาะถึงเขาจะเป็นสัตว์อะไรเงี้ยนะคะ ก็จะเอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าเออมีอะไรบ้างและ character ของเขาแต่ละตัวเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะ
ครับ
อ่านะคะ ซึ่งตอนนี้น้องขันห้านะคะ ก็ไม่ยอมลงจากรถนะคะท่านผู้ชม
เขาชอบ
อืมนะคะ
อืมอยู่ข้างบน
นะคะ แล้วก็ <laughs> ถามว่าจริงๆนะทุกคนคุณแม่นะคะ แบบว่าใจจริงก็อยากเวลาเดินทางพเนจรนะคะ อยากจะเอาไปหมดเลยค่ะ อยากจะเอาทุกขังไปด้วย เอาอัตตาไปด้วย เอาขันธ์ห้าไปด้วย แล้วก็เอาพ้นทุกข์ไปด้วยนะคะ แต่ว่าวันหนึ่งคุณแม่ขอแค่แบบมีรถแบบที่มันดีๆกว่านี้เนาะ
ครับ
ซึ่งนะคะ ก็อย่างที่เคยอย่างใครถ้าถ้าใครดูไลฟ์ตอนกลางคืน เมื่อคืนที่ผ่านมาทุกคนจะรู้ว่าแผนของแม่ในอนาคตคือเราจะทำรถบ้านคันใหม่ขึ้นมาอีกคันหนึ่งนะคะ ซึ่ง ตอนนั้นนะคะก็อาจจะเอาสัตว์ต่างๆนี่ไปด้วยเนาะ
ครับ
แต่เราจะไม่ไม่เลี้ยงสัตว์เพิ่มแล้วนะคะ
พอแล้วครับ
เออนอกเสียจากว่าเราไปเจอโดยบังเอิญอย่างเช่น
ไอ
อืม
อัตราเนี่ยที่เราเจอเนี่ยมันน่าจะตกรถเขาเพราะว่า
อ่าหนูไม่ไม่ไม่หนูหนูคิดว่าไม่น่าจะตกรถก็คงจะเป็นแบบเดินทางไกลอ่ะอาจจะเป็นแบบเดินมาไกลๆไปเรื่อยๆอ่ะ
เนอะ ไม่มีทางหรอกไก่จะเดินไกล
แล้วแล้วน้องอัตตานะคะตัวนี้เป็นตัวผู้นะคะท่านผู้ชม
ตัวผู้
คุณแม่คิดว่าถ้าเป็นคนก็คือน่าจะฉลาดอ่ะไม่งั้นคืออืม
ลักษณะคือไก่ไก่ชนเนี่ย ตัวนี้เป็นไก่ชนไง
อืม ใช่
อาจจะมีคนเลี้ยงแล้วทีนี้เอาใส่รถมาด้วย หรือว่าจะไปไหนสักที่หนึ่ง
เออ
อาจจะล่วงหรือว่าหลุด
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะแต่ว่าเป็นไก่ชนนะคะโงเห้งก็ดีเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมนะคะซึ่งวันหนึ่งนะคะเขาเติบโตมานะคะคุณแม่อาจจะพาเขาไป survey แถวสนามนะคะแต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนนะคะแต่อาจจะไม่ได้ชกนะคะเพราะว่าเราไม่ได้สายนั้นนะคะแต่อาจจะพาพาอัตตานะคะไปเรียนรู้ชีวิตนะคะว่าเป็นวงจรของเพื่อนๆเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนเป็นการเดินทางพเนจรเหมือนกันเนาะเอออะไรเงี้ยก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูรอเขาโตก่อน
ไม่เอา เลี้ยงไปอย่างนี้แหละ
อืมรอเขาโตก่อนโอเคนะคะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะก็อัปเดตแค่นี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเราก็มาติดตามกันนะคะว่าเราจะเดินทางพเนจรไปที่ไหนนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะอัตตาบ๊ายบายกันลูกกุ๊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 กอ่าธนะบ๊ายบาย
อืม แค่นี้
พ่อบ๊ายบายด้วย
บ๊ายบายครับ
ค่ะบ๊ายบายค่ะท่านผู้ชมตึ๊ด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 